สวัสดีครับ ผมพิจิตร กิรติการกุลกับรายการคดีเด็ดเสาร์นี้มีคดีอะไรบ้าง ไปชมตัวอย่างกันก่อนครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกลัวทำให้เสียบุคลิก
ขอขอบคุณ
จบสภาพนี้คงต้องเปลี่ยนจากเสียเป็นเสีย เสียหน้าเสียตา จะเสียชีวิตเอาด้วยสิ
ขอขอบ
บอกตรงๆ คุณพ่อไม่เหมือนคนบ้าหรอก คนบ้าน่ะเหมือนคุณพ่อเองต่างหาก
ขอขอบคุณ
คุณตำรวจจับงูเลย ข้อหาทำคุณตำรวจเดินไม่สง่า
ขอขอบ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางทีการออกกำลังก็ไม่ดี เพราะจะทำให้โดนจับได้ ติดคุกด้วย
ขอขอบคุณ
วิธีนี้ไม่น่าใช่ยาสามัญประจำบ้าน น่าจะเป็นยาสามัญสำนึกบกพร่องว่าไหม
ขอขอบ
อย่างนี้แหละที่เรียกว่าเพื่อนรัก รักจนแค้นเลย
ขอขอบคุณ
ทีนี้คงรู้แล้วนะว่าเป็นขโมยไม่ดี มันมืด มืดเฉียบพลันซะด้วย
ขอขอบคุณ
คนสุดท้ายคงอยากกลับไปถามแม่ว่า แม่ครับทำไมไม่ห้าม
ขอขอบ
เส้นเจ้าที่แล้วได้เส้นลุงอีกได้สองเด้งนะเนี่ย
ขอขอบ
เจ้าของตู้ผมแนะนำเลย ที่หลังจะตั้งตู้ต้องลงเสาเข็มลึกสักสิบแปดเมตร
ขอ